แต่ปัจจุบันนี้ค่ามะเร็งพี่แคทน้อยลงแล้วค่ะ Reserve is my life ได้ พี่แคทนะคะพี่แคทเป็นโรคมะเร็งนะคะ เป็นโรคมะเร็งระยะที่ 2C นะคะ ก็คือกำลังจะไประยะที่ 3 แล้วก็เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ สำหรับโรคมะเร็งนะคะ พี่แคทเนี่ยมีอาการปวดท้องอย่างหนัก แล้วก็มีประจำเดือนไหลออกมาไม่หยุดเป็นระยะเวลาเป็นเดือนๆเลยนะคะ ในผลแลบเนี่ยก็มีค่ามะเร็งออกมา ค่ามะเร็งค่อนข้างสูงมากแล้วตอนนั้นนะคะ แนวทางในการรักษานะคะของพี่แคทเนี่ยก็คือต้องผ่าตัดเลยนะคะ ตัดมดลูกออกทั้งหมดเลย แล้วก็เลาะต่อมน้ำเหลือง เพราะคุณหมอเนี่ยนะกลัวว่าโรคมันจะลุกลามไปที่อื่นนะคะ ก็เลาะต่อมน้ำเหลือง และนี่ผลของการเลาะต่อมน้ำเหลืองเนี่ยพี่แคทมีปัญหาก็คือว่า น้ำเหลืองไม่โฟลว์นะคะ ก็มีขาข้างซ้ายใหญ่กว่าข้างขวานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แคทเป็นคนพิเศษมีขาสองข้างไม่เท่ากันนะคะ มะเร็งนะคะคุณหมอก็ผ่าตัดไปแล้วนะคะ แล้วก็คุณหมอจะให้คีโมแล้วก็ฉายแสงแต่พี่แคทไม่เอานะคะ เพราะว่าพี่ไม่อยากให้คีโมและฉายแสง แต่สำหรับโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะคะ คุณหมอให้ทานยาแก้ปวดกับผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าครั้งแรกเพิ่งผ่าตัดในเรื่องมะเร็งนะคะ พี่แคทก็เลยไม่อยากที่จะผ่าตัดอีก ก็หลังจากนั้นเนี่ยพี่แคทก็ทานยาแก้ปวดตลอดชีวิตเลือกทางเลือกไม่เลือกในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านะคะ ได้พบว่าสาร resveratrol มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ในทางด้านการ antioxidation แล้วก็ช่วยยับยั้งการอักเสบของเซลล์ อันนี้ค่ะ พี่แคทก็เลยตัดสินใจทาน Reserve นะคะ พี่แคททาน Reserve วันละ 4 ซอง ระยะเวลา 4 เดือน พี่แคทเนี่ยนะคะ ไม่ต้องทานยาแก้ปวด สำหรับโรคข้อเข่าเสื่อม แล้วค่ามะเร็งของพี่นะคะ ก็ลดลงเหลือต่ำกว่า 12 อีก อันนี้เป็นอะไรที่พี่แคทมีความสุขที่สุดนะคะ เหมือนพี่แคทได้ชีวิตใหม่กลับมา Reserve เนี่ยช่วยพี่แคทให้พี่แคทมีความสุขสุขภาพดีเช่นนี้ Reserve is my life.